สวัสดีครับวันนี้มาซิดเบสครับวันนี้นะครับผมได้ใส่อาหารปลานะไปแช่น้ำมาก่อนครับแช่น้ำแล้วเขาก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะครับ แต่บุหัวจะได้ครับวันนี้เพราะว่า บริมาซิดเบิ่งโดนแล้วครับปลาปล่อยไว้อยู่ครับตัวนี้เป็นปลาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ จะมีปลาลงเหลือครับ นะครับ ปั้นให้มันแน่นๆนะครับ พอถึงน้ำมันยังจะบ่อันนั้นนะครับ มันจะบ่เปื่อยออก นะครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับ มันจมแล้วครับจมแล้วอ๋อหลุดละ จมแล้วจมแล้ว อ๋อขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ถ้ามันจมไหมครับจะดึงจมจมแล้วจมแล้ว ครับปลาติดเบ็ดแล้วครับ เหมือนกับ ยกขึ้นมานี่เป็นปลา ปลาเลี้ยงไว้นะครับ แต่ว่าคือว่าเราบ่ค่อยได้ให้อาหารนะครับมันก็จะตัวจ้อยๆนะครับโอ้ยเราขึ้นมาได้ปะนี่ ไปครับลุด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  โอ้แนวตักกูมีปะนี่ โอ้ แล้วก็มาแล้ว เออ ครับตัวปลา เห็นว่า โอ้ โหเต็มกล้องกล้องมันอันนั้นว่าครับ ครับอาด ไงแฮงครับ แต่ว่าจะจ้อยครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ให้อาหารมันครับนะ จ้อยนิดนึงครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับเนี่ยโลกว่าครับนี่เกือบสองครับนี่ ในซ้ำหนาครับเนี่ย มันตัวแปรเลยมันจ้อย เอาจะรอดสิบมือครับว่าจะได้บ่